หังวันตามิสัพพังโทสังขมาทามิ พันติ สาธุสาธุสาธุองค์การสะขาแด่สัพพะยังเครื่องกวดตานมีมวลมากในกาลเวลานี้ก็หากจะถึง ถึงยังการาชในโอกาสสุมากวตานว่าฮือเป็นปริโยสันจุจอดพันโนแก้วยอดนิรปานเจ้าแต่ดีดี ยามเมื่อสันธาบุคาตั้งหลายได้ตกแต่งห้างดาตานน้อยและใหญ่ในคำย่ำเตียวกายสัพพะวัตถุตาน ทั้งหลายมวลมากหล่อนประมาทะปากผ่อนพิษปิ่นมินติดมือบอดตันได้ล้างได้เดินขามอนตนตัวยามหัวใจมัวเมาเกียรติกา แม่นว่ากาย วจีมโน หากผิดผวนก็ขอสุมายังสิ่งที่บอกควันไล่หลากหล่อนน้ำเมียง น้ำหมากในมาแปดติตาแม่นสิ้นกีสาหากลัวหล่นลงมายามที่ได้แต่งห่าง นาตานดังอันก็ดีตินสิ้นตินเสือได้ปัดได้มีได้ถูกต้องใส่ขวดตานได้กินก่อนตานลุนบัดตันได้แบ่งพุ่นเป็นส่วนได้เอา เมื่อด่วนยกเอาบัดนี้สถาบุคาตั้งหลายก็ได้มาเล็งหันที่เป็นบาปแต่บ่สังกา ได้มีมาทุบุผามาราดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนและน้ำข้าวมินสมปล่อยอันมีกลิ่นหอมอ่อยอ่อยจะได้ ขอสุมาการวะยังสัพพะยังกังกวตานมวนวงนี้ประจักษ์ได้อุทิศนาบุญตานไปหลอดไปถึงถึงยังจิตตะดวงวิญญาณก่อนหลวงแดงใจยาเสนผู้ใด ถึงแก่กรรมมรณังไปสู่ปาลโลกไปนาหมัดแม่นดวงวิญญาณของพ่อหลวงแดงได้อยู่ที่ไกลก็ขอได้ มาคุกเขารับเอากุศลผลละบุญตานตันอกตันใจอยู่ที่ไกลสุดวิสัยไปบ่ได้มาบ่หลอดผู้ข้าขอฝากยอดตั้งเทพไทย มาเอสิกาเทวบุตรเทวดาตนมีอิทธิฤทธิฤทธาแก่อาจึงในแนบนำเนื้อนาบุญโกธาติพันดายาแม่หลวงปอมมา ตลอดลูกตันเต้าได้กระทำบำเพ็งวันนี้คือใดไปถึงถึงญาจิตตะดวงวิญญาณก่อนหลวงแดงจุยังจุประการบัดนี้ผู้ข้า ขอสุมาการวะได้เอาน้ำเขามินสมปล่อยได้มาสละสลงพระอม ใส่แล้วว่าน่าเป็นกว่ากินว่าตานนั้นมดใส่ผ่องแผ้วผู้ข้าขอสุมาด้วย ภาษาบาลีกายะ ตัวเลวจีตัวเลมโนตัวเลสันจิจาอสันจิจาอติตาโตสังอนาคตะโตสังปัจจุปนะโตสังสปัง โตสังฆามันนาตุ โน